สวัสดีค่ะ มาพบกับสวนแม่ผึ้ง วันนี้จะชวนมาดูวิธีการปลูกหอมนะคะ ในขวดพลาสติกแบบง่ายๆ ใช้พื้นที่น้อย ได้กินนานๆเลยค่ะ มาปลูกผักสวนครัวทานกันเองแบบง่ายๆ วันนี้ก็ใช้หอมแดงที่เราใช้ทำอาหารในครัวนี่แหละค่ะ ขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วก็นำมาใช้เป็นประโยชน์ต่อได้ มาทำกระถางปลูกต้นหอมกันค่ะ เพื่อนๆตัดขวดออกมาให้เป็น2ส่วนแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะวางซ้อนกันเวลาปลูก นำดินมาใส่ไว้ในส่วนของขวดด้านบน ปริมาณของดินก็จะใส่ประมาณ3/4ค่ะ ไม่ต้องเต็ม ให้เพื่อนๆเลือกหอมแดงหัวที่ไม่ฝ่อแล้วก็ไม่มีราค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ขึ้น นำมาตัดหัวออกแบบนี้นะคะ จะทำให้ต้นของเขาเนี่ยงอกออกมาได้เร็วค่ะ ถ้าเราไม่ตัดในส่วนของหัวออกแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยงอกช้าขึ้น หรือไม่ก็ไม่งอกเลย เพราะว่ามีส่วนของเปลือกหนาๆปิดอยู่ จัดวางเรียงกันให้เรียงสวยงามแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาก็ให้ทำการรดน้ำให้ดินชุ่มเลยค่ะ เพราะเราจะรดน้ำแค่ครั้งเดียวก่อนที่เขาจะงอก ถ้าเกิดเรารดน้ำบ่อยๆ ก็จะทำให้หัวหอมค่ะ เน่าเกิดราแล้วก็ไม่งอกได้ ในช่วง 2-3 วันแรกแม่ผึ้งจะปิดฝาไว้ก่อน เพราะว่าตัวดินเขายังไม่แน่น ถ้าเกิดว่าเราเปิดฝานะคะ ดินก็จะร่วงออกมาได้ง่าย ให้เพื่อนๆเติมน้ำลงไปในขวดด้านล่าง แล้วก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่ม นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นต้นหอมที่แม่ผึ้งปลูกไว้ประมาณ 7 วันนะคะ เขาก็จะเริ่มโตเป็นต้นหอมให้เราได้ทานแล้ว ปลูกแบบนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็แทบจะไม่ต้องรดน้ำเลย เพราะว่าน้ำที่เราใส่ไว้ในด้านล่างนะคะ พอรากเขางอกลงไปก็ดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงด้านบน ส่วนน้ำที่เราใส่เลี้ยงเอาไว้นะคะ สามารถที่จะเพิ่มได้ นี่ค่ะรากขาวๆยาวเฟื้อยเลยจ้ะเพื่อนๆ ถ้าใครมีพื้นที่น้อยๆ ก็สามารถปลูกต้นหอมในขวดแบบนี้ได้เลยค่ะ ดูแลง่ายมากๆ สามารถเก็บทานได้ตลอดเลยจ้ะ เพื่อนๆมากด Subscribe ให้กำลังใจสวนแม่ผึ้งแล้วมาทำสวนเล็กๆในบ้านให้สวยงามด้วยกันเลยค่ะ